เอาละครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็มาทำคลิปนะครับเล่นลูกซองโดยที่ไม่ใส่เบเร่สับไว้นะครับก็คือใส่หน้ากากเล่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเล่นได้หรือไม่และจะ ยิงยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ผมเล่นตัว1ดาวต๊ะลูกซองควงตัวในแคนสลายนะก็คือ ตัวเนี้ยผมเอาไว้เล่นขำๆนะครับไม่ได้เอามาทำคลิปแต่อย่างใดนะจริงๆก็คือแบบกะเอาไว้เล่นแบบเงียบๆเลยก็เล่นลูกซองขำๆเฉยๆไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะครับแต่ว่าไอเทมก็คือในตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับใส่หน้ากาก PBAC นะครับอย่างที่คุณดูเห็นเลยแล้วก็ไอเทมนะครับก็ตามนี้เลยครับ เป็นไอเทมสำหรับการเล่นปืนลูกซองโดยเฉพาะนะครับ นี่เห็นไหมหัวกระสุนมัน10แรง10ของมันต้องมีครับยุคนี้นะครับแล้วก็ ฉายานะครับผมสลายเนี่ยมีบัฟแคนนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนี่ เห็นไหมพร้อมเล่นพร้อมลุยครับโอเค เดี๋ยวเราไปหาห้องลุยกันดีกว่าครับไปครับ ฝั่งนู้นคนเล่นซอง 1 2 3 4 5 ซอมบี้ทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไหวไหม แต่ผมไม่ไหวหรอก แต่ดูซิว่า ผมจะเละแค่ไหนเอางี้ดีกว่าแล้วเขาแบบว่าเข้าห้องนี้มาปุ๊บเขาพร้อมใจเปลี่ยนลูกซองด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ อะไรนะฮะ กดเลยครับ ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลองออเดิร์ฟด้วยซองควงก่อน
Okay, let's go.
คือมันไม่ไหวหรอก แต่มาดูกันว่าเราจะเละแค่ไหนเอางี้ดีกว่า เห็นแล้วหนึ่ง แป๊บนึง อุ้ยเจ็บนะ เห็นปะมันไม่ไหวหรอก เขามากันหลายคนแล้วก็ คือทีมได้เปรียบอยู่แล้วแต่เรามาดูกันว่าเราจะ ยิงได้กี่ตัวและเราจะเละแค่ไหน <laughs> แป๊บ ถ้าลงไปเนี่ยเละเลยนะจริงๆ ขึ้นมาทำไมจ๊ะ ปืนเราหนักอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ยิงให้โดนก็พอ จริงๆปืนเราหนักอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะ ลูกซองทั้งนั้น หน้าดิ่ง โอ้ เช็คก่อนเช็คก่อน อันนี้เพื่อนกู มันไม่เห็นชื่ออ่ะ เห็นป่ะมันไม่เห็นชื่ออ่ะเมื่อกี้ อันนี้เพื่อนกู แล้วก็สงสัยไงเราไม่รู้ ดูดิลูกซองกี่ตัว มันก็มันดีนะครับแต่ว่า ออกไปนี่เละแน่นอน โอ้โห เขาไม่ออกบ้านเลยอ่ะ หนึ่งนัดไม่ตายเจ็บละ เฮ้ย assist หมดเลยเฮ้ยเพื่อนเราเริ่มดันได้แล้วว่ะเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างนะครับ ถ้าเพื่อนดันได้ เล่นข้างล่างอ่ะดีกว่า ดันได้กันลง จะแตกไหมเนี่ยหน้าเด้งละ กลับมา reload แป๊บ เฮ้ยช็อตอยู่นู้น โอ้โหหนึ่งนัดคนนั้นไม่ตายว่ะเฮ้ย แต่ปางตุยแน่นอนผมบอกเลย มันคิวไม่ได้หรอ เนี่ย ระวังไว้เลยคนเพิ่งเกิดอ่ะ ฟรีเราแน่นอน จริงๆ นั่นแน่นั่นแน่ สากกระสุนไปเลย ใครจะยอมล่ะครับ ถูกไหมคุณดู เยช็อตอยู่โน่อะ โอ้ ตัวพิษ ผมว่าผมเห็นแวบๆนะ เออ เราใส่กระสุนไปเลย นี่แหละข้อเสียของการสู้กับเบเลสไวก็คือ เขาจะสาดกระสุนมาเลยนะฮะ มันจะลำบากกันตรงนี้แหละ เรียบร้อย
Blue team win.
มันดีแต่ว่าเหมือนมันจบเร็วไปไงไม่รู้ทั้งตั้ง120คิวเลยนะ15นาที โดดใส่ผมอย่างเดียวเลยนะเฮียให้ผมเจอใครผมก็ยิงหมดนะ ปืนแรงกันจังคนยุคนี้ หรือตัวผมบางวะ <laughs> จริงๆปืนแรงกันเกินหรือตัวผมบางก็ไม่รู้ โอ้ เนี่ยคงเพราะเหตุผลงี้มั้งแบบเกิดมาปุ๊บ แล้วเราก็ได้ยิงเขานะครับแต่เราไม่รู้นะว่าเขาหมายถึงเราหรือเปล่า ตัวพิษ หน้ากากเด้ง โอ้โห T77 T77 ปืนแม่นปืนแม่นหัว สวยครับ T7 โอ้สเต็ปดีจัด โยกยิงยังไงให้ผมยิงไม่โดนมันต้องงี้ดี โอ้โห โดดกันมาเรื่อยๆเลย โดดกันมาเรื่อยๆเลยครับ โอ้โห มาเป็นคู่ผมก็ตุยดีครับ ไม่ให้ปั๊มยาเลย เดี๋ยวต้องยิง T7 บ้างละ T7 นี่ เขาตัดผมอย่างเดียวเลยนะ ไปแล้วรีโหลดกระสุนแป๊บ อะไรนักหนาอะไรนักหนาพอจะตัดแล้วเราอะ บาเลตบาเลตบาเลตชิบหายแล้วบาเลตจิกู <laughs> เพื่อนจัดการให้หน่อยดิบาเลตจริงเรา นี่เอานี่ไป นี่ไปเดี๋ยว ไปสามเดี๋ยวตรงเนี้ย โอ้ย สวยครับ <laughs> ตลกว่ะ ตลกว่ะตอนนี้ โดนบาเลตไล่ยิงตูดที่ไปไม่เป็นเลย ผมยิงเขาไม่โดนได้ไงวะ ไปแล้ว ไม่ไปดีกว่า ตอนแรกผมนึกว่าผมหลุดนะนะ จริงๆนึกว่าหลุดนะน่ะเมื่อกี้ ไว้อย่างเดียวไม่ได้นะครับ โอ้บาเลต แม่งเอ้ย มือ sniper ทีมเราจัดการดี นี่ไง ครับกลับมาที่ห้องเดิมครับผมขอด่านเล่นล็อกด้วย แม่งเอ้ย หมดกำลังใจเล่นเลยว่ะ จริง โอ้น่ารักสุดๆเลย นี่เอาไปหนึ่งจุ๊บเลย แป๊บนึงเดี๋ยวขอเคลียร์กำแพงก่อนเนี่ยมันเยอะ กำแพงด่านเล่นล็อกมันต้องเคลียร์นะครับ ไม่ตายว่ะ เฮียขอมาผมจัดให้โอ้โห เขาแสดงเขาเรียกผมเฮีย <laughs> ผมนึกว่าเรียกคนอื่น ก็เห็นเขารู้จักกับทีมเขาด้วยใช่ปะแคน อันนี้ปืนโตป่าวะอันนี้ผมจำไม่ได้ เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวว่าเรียกทีมเดียวกัน ขอบคุณครับ แล้วเราไปโกหกอีก ขอบคุณครับ แล้วเราไปโกหกอีก บอกเล่น ที่บอกว่า อัดคลิปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เฮ้ยโอ้ยหนึ่งนัดไม่ตายด้วย ถ้าได้ก่อนตุยนี่ผมจะมีความสุขมากเลยแต่นี่ไม่ฮะ เฮ้ยช็อตอยู่ตรง โอ้โหขวา เฮ้ย มีค้างด้วยโอ้ตายแล้ว Double kill ว่าแล้วต้องโดด แต่ก็ยิงก็ไม่ตายเฮ้ย ยังงงนะเพื่อน เราไม่ได้ยิงลมนะ เรายิงเพื่อเขาออกอ่ะ เขาไม่ออกเลยวะ เฮ้ยใครโยนยาให้ผม โอ้ อันนี้คือสิ่งที่เราขอนะครับ อันนี้ก็คือความมันที่ผมได้ เฮ้ยมันจริงมันจริง <laughs> หนึ่งนั้นไม่ตาย โอ้โหขวามี ขวาก็มี เฮ้ยหลังเข้าโอ้โหเพื่อนเราไม่เห็นเลยเหรอ เพื่อนเรา AFK ไปแล้วนะครับ หน้าเด้ง แต่หัวผมแตกอีกคนหนึ่งยิงหัวผมแตกดูเอา ดูเอา โดนเกมแกล้งเลยแล้วแน่เลยว่ะ <laughs> โดนเกมแกล้งแน่เลยว่ะ โอ้ยเกือบโดนเหล่าแล้วนะเมื่อกี้ เขากลัวเป็นนะครับตัวเอง นั่นคำพูดทำไมอะ เฮ้ยขวาโหขวามาแล้ว <laughs> ทีมเราติดแล้วทุกคนเลย <laughs> สงสารทีมว่ะขอโทษนะเพื่อน แต่ถ้าไม่ยิงอย่างนี้มันก็ไม่มันว่ะเพื่อน ที7แล้วครับเอาที่ไป เราคือซอง <laughs> โอ้ซ้าย โอ้โห มันใจจะขาดแล้วเอ้ย ไม่หรอก มันใจจะขาดที่เราเดินออกไปไม่ได้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยถือมีดเหล่าเฮ้ย โดนมีแผลแน่เลยว่ะมีแผลกลับไปแน่เลย หน้าเด้งแต่หัวผมแตกแหละ เสียดายนะ PBAC มันน่ามีไอ้นี่หน่อยแบบว่าเอฟเฟกต์ <laughs> เจาะหน้ากากอะไรเงี้ย บอกเลยแม่งโคตรขี้โกงอ่ะจริงๆ จริงๆแบบขี้โกงไปเลยอ่ะ สงสารทีมเนาะ จริง headshot อยู่โน่อะ เด้งบ้างดิ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันซองควงคาริน่าของในตำนาน อันนี้ไม่เอามาขายสักทีวะ เอาปืนลายกาลิน่าตัวอื่นมาขายแต่ตัวนี้ไม่เอามาขายนี่ก็ติดจริงๆใช่ไหมดีว่ะซองควงกาลิน่าน่าเล่นว่ะ สีสวยแม่งแนวว่ะ ซองสวยซองสวย เนี่ยซองสวยซองสวย
Red team win.
ซองสวยครับซองสวยมาแถมให้อีกสักแมตช์หนึ่งละกันแต่ว่าห้องนี้เลดล็อกเปิด ระเบิดว่ะแปลกๆว่ะเฮ้ย เดี๋ยวก็ชิ้นหนึ่งละ อุ้ยระเบิด เดี๋ยวก็ชิ้นหนึ่งละ ไป ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ โอ้ดูดิ แบบนี้ไม่ได้นะครับ โดดไม่ขึ้นอีก โอ้โห จับซองควงได้แป๊บเดียวเอง เขารู้สึกผมแบบว่าเอ้ยซองควงไม่ได้ว่ะเพื่อน เองต้องจับซอมบี้ต่อ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเลยต้องจับซอมบี้ สถานการณ์มันตึงเครียดเกินผมก็เลยต้องจับซอมบี้แค่นั้นเองครับ อุ้ยสไนในบ้าน ไม่ตาย ไม่ตายผมไม่ว่า <laughs> ถังแก๊สปิววันเลยใครสั่งแก๊สวะ ส่งผิดบ้านแล้วล่ะ ส่งผิดคนละ โหจะยืนตรงเมื่อกี้ซะหน่อยยืนนิดเดียวยิงนิดเดียวเอง นะไป โอ้โห เพื่อนเราไม่เห็นเลยเหรอ เขาหลุดไปได้ไงวะ <laughs> โอ้ยยิงจะออกห้องไปเลยวะ พอรู้สึกห้องนี้นี่คล้ายๆห้องเมื่อกี้อะครับ แต่ห้องนี้คือ เราต้องหลบระเบิดด้วยนะครับ แล้วสไนก็อยู่ข้างบนด้วย เฮ้ย ตายแล้ว ในบ้านกูรอดได้ไงวะ <laughs> ให้ผมหน่อยไม่ได้เหรอคนท้ายเนี่ย ซอมบี้80เอ้ย90%ของคลิปเลยนะ เปลี่ยนไปเล่นซองโคนดีกว่า แต่ว่าทีมมันค่อนข้างจะสูสีนะครับ เฉียนเขี้ยวแหละ โอ้ยมันเยอะจังวะ โอ้โหทีมเราสุดยอด ต้องไงดิโหนี่ติดลบสักทีมะเนี่ยโอ้โห ของจริงว่ะ <laughs> ปิดซอกกันเลยทีเดียวอ่ะของจริงว่ะโอเคผมก็เจอใหม่ในคลิปหน้าครับผม เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm